กล้องโฟกัส โฟกัส โฟกัส โฟกัสยัง ผมไม่รู้อะทุกคนผมมองไม่เห็นอะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับผมผม IXQ นะครับผม โอ้โห ทุกคนเรียกว่าหายไปนานมากสำหรับผ้านี้นะทุกคนผมแบบ ผมเขินจังเลยผมกลับมาทำเนี่ยทุกคนห่างหายจาก YouTube ไปนานมากทุกคนผมไม่ได้มานั่งทำคลิปแบบนี้นานมากนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับผมมานั่งอัดคลิปนี้ทำไมนะครับคลิปนี้นะครับผมกำลังจะมาประกาศให้ทุกคนได้ทราบนะว่าผมเนี่ยแหละจะกลับมาทำ YouTube แล้วทุกคน ถ้าถามว่าผมอัดคลิป YouTube ล่าสุดเมื่อไหร่หรอ น่าจะสองปีที่แล้วทุกคน อ่ะทุกคนก็คงสงสัยนะว่าทำไมผมถึงหายไปเลยจาก YouTube นะครับเอ่อมันมีหลายอย่างในชีวิตที่ให้ทำมากขึ้นนะครับก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่หายไปเพราะว่ามันเป็นช่วงอยู่ๆมันก็มีสิ่งใหม่ที่อยากให้ตัวเองทำนะทุกคนแต่ผมก็ยังอยากจะกลับมาทำอยู่นะสำหรับ YouTube นะครับคอนเทนต์ก็เรียกว่าจะแปลกใหม่ไปจากกว่าเดิมนะครับถามว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมขนาดนั้นไหมก็คงจะไม่นะครับแต่ด้วยช่วงอายุผมเนี่ยตอนนี้ผมอายุสิบแปดปีแล้วทุกคนสิบแปดปีแล้วนะ ถามว่าผมห่างหายจากโซเชียลเลยไหมผมไม่ได้ห่างหายจากโซเชียลนะทุกคนแค่ผมไม่ได้กลับมาทำ YouTube เฉยๆนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับก็อยากจะให้ทั้งผู้ติดตามที่เคยติดตามผมมาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่แล้วหรือตั้งแต่เปิดช่องมานะครับหรือว่าเป็นผู้ติดตามใหม่ที่เห็นจากช่องทางอื่นก็แล้วแต่นะครับช่วยกันนะทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้มันออกไปแล้วนะครับและที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อ่าแต่ก็อยากจะให้แบบว่าช่วยกันสนับสนุนต่อไปนะครับสำหรับช่องนี้นะครับก็จะเราจะกลับมาทำในรูปแบบเวอร์ชั่นที่มันเป็น สองพันยี่สิบห้า ผมก็จะไปนอนแล้วทุกคนตอนนี้ตีหนึ่งแล้วครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ